แจ้งข่าวดีข่าวความคืบหน้าล่าสุด 9 กันยายน 64 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน รายเก่ารายใหม่ฟังด่วนเตรียมเฮ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมและกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะก็มาพบกันในวันที่ 9 กันยายน 2564 ค่ะวันที่ 9 เดือน 9 วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ดีขออวยพรให้ทุกท่านเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินนะคะขอให้ปังปุริเย่นะคะทุกเรื่องในชีวิตค่ะวันนี้นะคะทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งข่าวสารล่าสุดในวันนี้นะคะก็มาอัปเดตเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองค่ะทั้งรายเก่ารายใหม่นะคะก็ต้องฟังนะคะหลายคนนะคะก็ยังไม่ทราบข้อมูลนี้นะคะเพราะว่าเพิ่งเป็นข้อมูลใหม่ออกมานะคะหลายคนอยากรู้ว่าเป็นข้อมูลจริงหรือไม่นะคะในส่วนของรายละเอียดนั้นนะคะวันนี้ทางช่องนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนไปรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะกระทรวงการคลังเตรียมชงเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่มาแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังรอคอยนะคะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะข่าวดีก็มาแล้วนะคะล่าสุดนะคะทางฐานเศรษฐกิจและก็อีกหลายสำนักข่าวนะคะก็ได้ลงข้อมูลนี้นะคะชัดเจนนะคะเดี๋ยวจะไปสรุปให้ฟังค่ะล่าสุดกระทรวงการคลังเตรียมชงเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่หลังเว้นช่วงกว่า
ซึ่ง ล่า
3 ปีพร้อมปรับเกณฑ์ป้องกันคนไม่จนจริงๆและอัปเดตรายได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกปีชี้ว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเดิมต้องถูกคัดกรองใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยนะคะ เตรียมเสนอโครงการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ให้คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ซึ่งมีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการพิจารณานโยบายนี้ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่จะเปิดให้ทั้งกลุ่มคนที่ตกหล่นหรือคนที่ไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมาก่อนเข้าลงทะเบียน ขณะที่คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่แล้วรายเดิมก็สามารถเข้าร่วมการคัดกรองคุณสมบัติเพื่อรับสิทธิได้เช่นกันนอกจากนี้จะมีการเสนอปรับคุณสมบัติใหม่ให้รัดกุมขึ้นเพื่อไม่ให้คนที่จนไม่จริงเข้ามาแอบอ้าง
เพื่อ
เช่นการปรับเกณฑ์รายได้ขั้นต่ำต่อคนมาเป็นเกณฑ์รายได้ต่อครัวเรือนแทน รวมทั้งจะนำสินทรัพย์เช่นที่ดินบ้านหรือสลากออมทรัพย์ต่างๆเข้ามาพิจารณาด้วยนี้ที่ผ่านมาทางกระทรวงการคลังไม่ได้เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมากว่า
ช้าง
3 ปีแล้ว แต่ก็ได้ทำเรื่องเตรียมพร้อมไว้ แต่มาติดปัญหาโควิดนะคะ ดังนั้นการลงทะเบียนรอบนี้จะเป็นการอัปเดตข้อมูลใหม่ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ได้รับสิทธิประมาณ 13.6 ล้านคน แต่เมื่อเปิดใหม่แล้วจะมีคนเข้ามาเพิ่มหรือลดลงจะต้องรอดูอีกครั้ง เพราะอาจมีทั้งคนที่มีงานทำที่มีรายได้เกินเกณฑ์ก็จะไม่ได้สิทธิ หรืออาจมีคนที่เพิ่งได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เข้ามาใหม่หลังจากเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นี้แล้วนะคะ
และ
ทางกระทรวงการคลังก็จะอัปเดตข้อมูลรายได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทุกปีค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็ได้รับสิทธิประโยชน์มากมายนะคะ ก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทต่อคนต่อเดือน ค่าเดินทางโดยสารสาธารณะ 500 บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้า และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีค่าเป็นผู้พิการนะคะ ได้รับเบี้ยผู้พิการเพิ่มอีก 200 บาทต่อเดือนค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางครม.ก็มีการอนุมัติเพิ่มกำลังซื้อให้กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 200 บาทนาน 6 เดือนจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่านะคะ
ดัง
ก็ยังใช้สิทธิได้จนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ซึ่งสำหรับกำหนดวันลงทะเบียนนะคะ มีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางช่องนะคะก็จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังตามลำดับค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ